สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อจะมาเตรียมแปลงปลูกผักเคลกันค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราปลูกผักเคลในกระถางไป และเขาก็โตได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ช่วงนี้นะคะ อากาศก็ร้อนสุดๆไปเลยทำให้ผักเคลมีอาการใบเฉา เนื่องจากการขาดน้ำในระหว่างวัน เพราะปลูกในกระถางแถมวางไว้บนโต๊ะหินอ่อน ตั้งไว้กลางแจ้งแดด 100% เอาเลยสิคะ ร้อนขนาดไหน น่าสงสารจริงๆ วันนี้ก็เลยว่ามาทำแปลง พรุ่งนี้ค่อยปลูก วันนี้ก็มีการกำจัดวัชพืชนะคะ แล้วก็ขุดพรวนดิน จุดไฟเผาดินกำจัดไข่หอยทากนะคะ แล้วก็เอามูลไก่กับขุยมะพร้าวมาผสมดินนะคะ ตรงนี้เตรียมไว้ก่อน แล้วก็เราจะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ดินตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้จะมีผักกูดขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่ด้วยเขาขยายตัวเร็วเกินไปนะคะ กินพื้นที่ไปเยอะมากเลย ก็เลยเอาออกบ้างนะคะ เพราะว่ามากเกินเราก็กินไม่หมดเนาะ แบ่งพื้นที่ปลูกผักอื่นบ้างนะคะ แล้วก็ที่เห็นจุดไฟอยู่นี่นะคะ ก็คือเพื่อให้ความร้อนนะคะทำให้ไข่ของหอยทากมันฝ่อไปนะคะ ดูเจ้าเหมียวก็มาเฝ้าค่ะ จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีนะคะ ต้องตากดินแล้วก็หมักดินกับมูลสัตว์ไว้อย่างน้อยสัก 1 สัปดาห์ก่อนปลูกนะคะ แต่ว่ากรณีของช่อนี้รอไม่ได้แล้วค่ะ น้องเคลจะพากันตุยไปซะก่อนนะคะ เลยต้องรีบทำแปลงรีบปลูก แปลงทำวันนี้พรุ่งนี้ปลูกกันเลยนะคะ แปลงปลูกเราก็เอาแบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่เน้นสวยงามอะไรนะคะ ก็ทำแบบเดิมๆที่เราเคยทำมานะคะ ไม่ดราม่ากันนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ มาปลูกผักเคลด้วยกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย